อัลไซเมอร์เป็นภาวะหนึ่งของโรคสมองเสื่อม หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการรักษา สมองจะเสื่อมลงและอาจรุนแรงขึ้น บางปะกอกบอกรักพักใจไว้กับหมอ ตอนโรคหลงลืมที่ไม่ควรลืม ตัวอย่างเคสของคุณผู้หญิง อายุประมาณ หกสิบห้า ปี เริ่มมีอาการหลงลืม สับสนเวลา สถานที่ ทิศทาง วางของผิดที่ผิดทาง เริ่มมีความกังวลว่าจะมีอาการหนักขึ้นในระยะยาว จึงเข้ามาพบแพทย์ที่ศูนย์ระบบประสาทและสมอง ชั้น สอง โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล มาถึง พยาบาลทำการวัดชีพจร เจาะเลือด ซักถามประวัติเบื้องต้นก่อนเข้าพบแพทย์ เมื่อพบกับแพทย์ แพทย์จะวินิจฉัยด้วยการซักประวัติ ทั้งผู้ป่วย และญาติหรือผู้ดูแล ทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด รวมไปถึงการทำแบบทดสอบสมรรถภาพของสมองโดยละเอียด เพื่อบอกถึงความรุนแรงของภาวะสมองเสื่อม โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สำหรับผู้ป่วยรายนี้มีการตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติม เช่น ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ ระดับวิตามินในเลือด แล้วในส่วนของการดูแลคนไข้รายนี้จะเป็นอย่างไร รับฟังไปพร้อมกับคุณหมอกันได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสมองเสื่อมกับอัลไซเมอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของความบกพร่องของสมองนะคะ ทั้งในด้านของความจำ ความคิดหรือว่าทางด้านการใช้ภาษาที่บกพร่องไป ซึ่งมักจะพบในผู้สูงอายุนะคะ โดยสมองเสื่อมเนี่ยจะแบ่งเป็นสาเหตุอยู่สองกลุ่มนะคะ ในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่สามารถรักษาได้หายขาดนะคะ พวกนี้เนี่ยจะเจอประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกกลุ่มนึงจะเป็นอีกกลุ่มที่รักษาได้ไม่หายขาดนะคะ จะเจอประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งครึ่งหนึ่งของเอ่อกลุ่มที่รักษาไม่หายขาดเนี่ยจะเป็นกลุ่มโรคอัลไซเมอร์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็คือโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่พบบ่อยที่สุดในภาวะสมองเสื่อมค่ะ อัลไซเมอร์ไม่ใช่แค่หลงลืมค่ะ เพียงแต่ว่าในระยะเริ่มต้นของโรคเนี่ยอาจจะมาด้วยการสูญเสียความทรงจำในระยะสั้นนะคะ แต่เมื่อโรคดำเนินไปเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาด้านพฤติกรรมร่วมด้วยค่ะ ซึ่งในโรคอัลไซเมอร์นะคะจะแบ่งเป็น สาม ระยะ โดยระยะแรกของผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ ก็คือคนไข้อาจจะมีปัญหาอย่างเช่นหลงลืมได้ง่ายนะคะ ลืมนัดหรือว่าลืมของวางทิ้งไว้ หรือว่าอาจจะมีถามซ้ำพูดซ้ำนะคะ โดยที่บางรายเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านอารมณ์ร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นภาวะซึมเศร้านะคะ แต่ว่าในระยะนี้เนี่ยยังเป็นระยะที่ผู้ป่วยยังพอช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ทำให้ไม่ลำบากในการดูแลค่ะ ในระยะที่สองนะคะ ผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาทางด้านความจำมากขึ้นนะคะ ร่วมกับปัญหาทางด้านพฤติกรรมที่มากขึ้นด้วย อาจจะมีปัญหาพูดจาหยาบคายนะคะ หรือว่าก้าวร้าวได้นะคะ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาจนผู้ดูแลเนี่ยอาจจะต้องเข้ามามีบทบาทในการดูแลมากขึ้นนะคะ ในระยะท้ายนะคะ ผู้ป่วยจะมีการตอบสนองที่ลดลงนะคะ อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างลดลง ไม่พูดไม่จา แล้วก็รับประทานอาหารน้อยลงนะคะ รวมถึงการเคลื่อนไหวลดลงด้วย ซึ่งเหล่านี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้นะคะ การรักษาโรคอัลไซเมอร์นะคะ มีทั้งแบบใช้ยาแล้วก็ไม่ใช้ยานะคะ โดยแบบแรกในแบบใช้ยาเราจะใช้การให้ยาในกลุ่มของ cholinesterase inhibitor นะคะ ซึ่งยาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้โรคหายขาด แต่ว่าอาจจะช่วยชะลอทำให้โรคเนี่ยดำเนินโรคไปช้าลงได้นะคะ โดยที่นอกจากที่จะให้ยาในกลุ่มนี้แล้วเนี่ย บางครั้งผู้ป่วยมีอาการทางด้านพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง เช่นหงุดหงิดก้าวร้าวเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้ยาในกลุ่มจิตประสาทเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยนอกจากการใช้ยาก็ต้องควบคู่ไปกับการไม่ใช้ยานะคะ การไม่ใช้ยาหมายถึงว่าเราอาจจะต้องดูแลผู้ป่วยทั้งในแง่ของสิ่งแวดล้อม การจัดบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ให้ปลอดภัยกับผู้ป่วย รวมทั้งการฝึกสมองนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ควรจะดูแลให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอนะคะ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการดูแลนะคะ อีกทั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาเกิดปัญหาในการดูแลเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อให้แพทย์ได้แนะนำวิธีการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกต้องค่ะ